ถึงสวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 ครับ พี่น้องประชาชนชาวไทย ชาวช่องเวิร์คพอยท์ แฟนๆช่องเวิร์คพอยท์ทุกท่านครับ ตั้งแต่รัชกาล และตลอด พระบาทสมเด็จของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรถึงตลอดนานเทอญ ถึงตลอดกาล สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช พ.ศ. 2567 ครับ
โอ้ยน้ำข้าวไม่กินเหรอ เนี่ยเย็นแล้วเนี่ยวาง
ในกล้วยไม้เนี่ยมีสารสกัดสำคัญที่สามารถต่อยอดนะฮะในเรื่องของพวกการชะลออายุนะฮะ